มันจะวุบออกมาแบบ
เอากลับมาดิครับเย็ดแม่
เราจะไม่หน่วงอ่ะ
เอาเสียงในเกมก็ไม่ได้ยินอะไรวะเนี่ย
เยอะจังวะ
โอ้จบแล้วพี่ปื้มไม่ set up เลย
เออได้ยินเสียงไหม
เฮ้ยทันกูเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยลงกับกูแป๊บนึง
ลงกับกูเลยเฮีย
โอ้กูกูไม่ได้ยินเสียงในเกมว่ะเฮีย
ก็มาดิครับเย็ดแม่มาดิเย็ดแม่ได้ปืนไหนสัตว์
จอนพี่สู้ๆนะสวย
มึงมีปืนกูเอามึงก่อน
ทำไงวะเนี่ย
น็อกสอง help me bro
เรื่องไงไม่ยินเสียง
ไอ้เหี้ยนี่นอนดิสไอ้สัตว์
มาตัวนึง
หลังตึกกูโดดหลังตึกกูโดดหลังเอออยู่ในตึกผมเลยพี่
ตึกตึกข้างๆมึงเหรอ อ๋อโอเคตึกขวาไม่เห็นเนี่ย
ข้างในเนี่ยเดี๋ยวพู
ข้างในซ้ายปะ
ไม่รู้ไม่รู้
มันกูได้ยินเสียงซ้ายนะเอากูปะล่ะ
ตึกขวาดูเงียบว่ะ
เอาดิ
ไปอยู่ข้างนอก
มันอยู่ เออข้างนอกตัวหนึ่งล่าสุดที่
นอกนอก
สวย
หายเจ็บ
ร้านค้าเหรอ
อ่าอ่าเจ็บแล้ว
นอกละ
เฮ้ยมาไกลไกลไกลเย็ดไม่เอ้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
แป๊บนึงบอ
แต่ระยะเผา
สวย
สวย
เย็ดแม่
มุมนรกแตกมาก
ไม่เกี่ยวกันนะ
อยู่กับพี่โฟกเหรอ
ไม่ใช่อยู่กับกูเอออยู่บ้านกู
ไม่โดดเลยเป้าสามเหลี่ยมกูเปลี่ยนเป้าคืนเดี๋ยว
ข้างบนนี้มีเหรอ
ลอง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 
ไอ้ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายชุดในบ้านผมได้นะพี่ฮอน
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
หลังบ้านกูใช่ปะ
แต่อันนี้ซ้ำนะเหลือหลังบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่เนี่ยแหละ
หลังบ้านไม่เห็น
อยู่ในบ้านล่าสุดอยู่ในบ้าน
เห็นมันอยู่ใน
ในบ้านน่าจะโดนระเบิดด้วย
เดินช่วยเดินเดินให้หน่อยเดี๋ยวมันมายิง
เออเดี๋ยวเดินให้เดินให้ ขวาใกล้ไม่เห็นวะ
เล่นสายบ้านให้
เดินเลยพี่ฮอนปะพี่
น่าจะโซนซ้ายบ้านนะ
เล่นสายบ้าน
น่าจะมา สวย
ไป
เป้าสามเหลี่ยมยิงยากจังวะเฮีย
นะครับฟลอด
เฮ้ยแจ้งตำแหน่งหมดแล้วยังไม่ได้ยินเหรอวะ
ใครพี่
มึงอ่ะพี่แจ้งครบสี่เลยตอนแรกอ่ะอยู่ป่าขวาตัวหนึ่ง
ชั้นสองตัวนึงบ้านขวา
มาร์คสามนอกบ้านตัวหนึ่ง
อ่าแล้วก็ชั้นสองน่ะ ดูเห็นเราเปล่า
กูเปิดกูเปิดตัวนอกบ้านได้
เจ็ดลูก
วิ่งมาชุบวิ่งมาชุบ เจ็บเจ็บเจ็บ
ทนายสมัยเดทเทด น้องบ้านไหนพี่
น้องตรง mark สามอยู่ในบ้าน mark สี่สองตัวออกบ้านมาแล้ว
เห็นแล้วพี่
ซ้ำซ้ำ
ชั้นไหนพี่ที่มันอยู่อ่ะ
ล่าสุดอยู่หลังบ้านปะ
สองแตก แตกสอง
อันนี้เศษ
น่ากูจะได้อยู่แล้วไอ้สัตว์
โคตรโดนข้างหน้ายิง มา
หัวแตกแล้ว ตัวยิงใครวะเนี่ย
ชุบพูหน่อยเดี๋ยว
ไอ้ไอ้พี่เฮ้ยเหลือขึ้นมาเหลือขึ้นมาแล้ว ว่าแล้วเหลือข้างหน้าตัวนึง
โหยัดแม่ไอบีรู้สองเลยวะ
ข้างหน้ายิงข้างหน้ามากูข้างหน้ามาสามตรงนี้ บ้านบ้านแถวต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เลย
โอเค เห็นแล้ว
เฮ้ย
สวย
ขวาพี่โอ้ขวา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 
Microphone out.
โอ้โหมาโผล่มาโผล่โผล่ต้องติดเข้ามาช่วยเราวิ่งเราวิ่งเราวิ่งวิ่งไปไปวิ่งอยู่ไกล
เจ็บมาดิเพื่อนมาดิ ก็มาดิพี่
มาดิเย็ดแม่
เฮ้ยนี่เหรอข้างหน้า
mark สองน็อก mark สองน็อก mark สองน็อกตัวค้ำ
ไปมาสามไปมาสามลงไปได้